นะครับอันนี้นักศึกษานะครับเดี๋ยวนี้เรามา ทำต่อจาก ครั้งออกหน่วยครั้งก่อนหน้านู้นนะครับไอ้ที่เราได้ที่เราไปทำออกหน่วยแล้วที่เราไปทำเราได้ไอ้ ขออันนี้เข้ามานะครับนะ คลิปก่อนที่ผ่านมานะครับนะที่เราขอไอ้ คือเครื่องพ่นยาเนาะ เครื่องพ่นยานะครับแล้วก็ที่เขาเปลี่ยน ชุดเลยนะเปลี่ยนแผงเลยไอ้ตัวนี้ที่มันนะฮะ ตัวนี้ที่เขาไปซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยใช่ไหมครับนะที่มาสวิตช์เสียใช่ไหมครับสวิตช์ตัวนี้เสีย แล้วก็นะครับ volume ตัวนี้เสียใช่ไหมครับเนี่ย นะตัวนี้ นะให้นักศึกษาเปลี่ยนสวิตช์ไปแล้วนะครับเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ไปแล้วนะครับมาดูนะครับเนี่ยเปลี่ยนสวิตช์ไปแล้ว เปลี่ยนสวิตช์ไปแล้วแล้วก็ volume นะครับนะ volume นะ volume เนี่ย volume เก่าก็จะเป็น volume นี้นะครับ volume เก่าเนี่ย นี่นะครับจับไว้นะครับ volume เก่านะครับเนี่ยนะ ก็จะหล่อเรซินไว้นะครับเนี่ยเสียบ่อยนะครับ volume นี่นะครับนะเนี่ยสองตัวเลยเนี่ย ได้มา2ตัวเลยนะครับเนี่ย เสีย2ตัวเลยอีกตัวหนึ่งนะฮะทำบอร์ดแบบนี้นะเอาไว้สอนเด็กนะครับทำเป็นชุดแบบนี้ แต่สวิตช์ตัวนี้เราไม่มีเราก็ใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับแทนเข้าไปเนี่ย สวิตช์ตัวนี้แทนเข้าไป ทำก็เหมือนก็คือเหมือนชุดนี้แหละแต่ชุดนะชุด control นะครับชุดควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับนะก็คือยังนะฮะ ยังใช้ได้อยู่นะครับนะเพียงแต่สวิตช์มันเสียแล้วก็ สวิตช์ตัวนี้นะครับ volume นะครับแล้วก็สวิตช์ volume นี้มีสวิตช์แล้วก็แปลงเลยนะครับตอนนี้ครูก็ให้เด็กไปซื้อมานะก็คือแปลงกันเลย แปลงขาจับมา แปลงขาก็ใช้ volume ธรรมดาอย่างนี้นะครับเนี่ยนะใช้ volume ธรรมดาอย่างนี้แหละ นะที่มีสวิตช์ไปเปิดนะครับตอนนี้ไอตัวเก่านี่ประมาณสัก 30K นะครับประมาณ 30K 30K มันไม่มีนะครับนะบอกอาจารย์ไม่มี 30K ที่ร้าน ในร้านมี100มีประมาณ 100K นะครับนะ 100K อ้าวไม่เป็นไรเอา 100K มานะครับนะครูให้เด็กไปซื้อมา ได้ 100K แต่เวลาออกหน่วยก็สบายเลยนะครับถ้าอันนี้ออกหน่วยปุ๊บเนี่ยเราก็ฮะสวิตช์อย่างเงี้ยไปแทน ให้ชาวบ้านเลยเอาสวิตช์ไปแทนตอนนี้เรามาดูนะครับอันนี้สวิตช์แทนไปแล้วนะครับเนี่ย นะ แล้วก็หาขาให้ถูกต้องนะครับนะหาขาหาตำแหน่ง อันไหนไฟเข้าไฟออกอันไหนเป็นปุ่มปรับนะครับนี่นะนี่เรามาดูตัวนี้นะครับนี่นะฮะนะตัวนี้ได้กล่องนี้มาแล้วนะครับ เปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ไปแล้วก็เปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ไป นี่นะครับตัวนี้นะฮะนะเนี่ยเปลี่ยนสวิตช์ไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้นะนี่คือกล่องเนี่ยตัวนี้กล่องเนี่ยถ้าเราไปออกหน่วยนะครับแล้วกล่องนี้นะ กล่องนี้นะฮะ นะ กล่องตัวนี้ นะครับเอาไปแล้วฮะ เอาไว้แทนได้เลยนะครับทุกชาวบ้านไม่มีนะมันทุกคนเสียพวกเอาตัวเก่าเข้ามาแล้วก็แล้วเอานี้ไปแทนตอนนี้ครูก็ใช้นะฮะมอเตอร์ตัวนี้แทนเป็นมอเตอร์นะฮะเครื่องพ่นยาใช่ไหมครับนะดูที่จะปรับ speed ได้ไหม นี่ก็ใช้เป็นมอเตอร์นะ แทนเป็นมอเตอร์เครื่องพ่นยา แต่คือคอมพิวเตอร์เครื่องพ่นยานั้นก็จะมีนะความเร็วรอบจะมากกว่านี้นะครับแต่นี้ให้รู้ว่านี่มันสามารถควบคุมได้นะทำได้นะ ตอนนี้ นะนี่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็ใช้แบตเตอรี่ของหุ่นยนต์นั่นแหละนะมีเยอะแยะแบตเตอรี่หุ่นยนต์นะครับลูกเล็กเงี้ย แล้วก็ปากคีบแล้วก็ใช้ปากคีบแล้วมีไฟเข้ามาคือไฟแบตเตอรี่นะครับไฟบวกลบในมอเตอร์ เสียบปลั๊กเลยนะครับเสียบปลั๊กนี้แล้วก็นะในกรณีนี้นะครับเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บนะนี่นะครับเสียบปลั๊กแล้ว เธอลองปรับนะครับค่อยๆปรับนะครับปรับเปิดสวิตช์ปุ๊บนี่นะครับนะนี่คือแล้วเครื่องพ่นยาก็จะทำงานปรับช้าปรับเร็วค่อยๆปรับช้าปรับเร็วนะครับเนี่ย ปรับช้าได้เร็วได้เนี่ยนี่ก็ไปควบคุมมอเตอร์ได้แล้วเนี่ยนะมอเตอร์เครื่องพ่นยานะครับปรับช้าปรับเร็วนะครับโวลต์เนี่ยก็ขึ้น นะปรับไปนะครับเนี่ยนะครับ ปิดนะเปิดไม้นะครับเปิดไม้ค่อยๆช้าๆนะครับแล้วค่อยๆเร่ง นะค่อยๆเร่งนะครับ นี่นะครับ volume นะครับนะ volume ก็คือนะจริงๆแล้วมันต้องใช้ประมาณ 30K ค่าเดิมมันนะครับนะแต่อันนี้เรามาใช้แทนก่อนนะครับนะให้รู้ว่ามันปรับได้จริงนะ ตอนนี้ในกรณีนี้ปุ๊บนะครับเราก็ละ ปิดสวิตช์นะครับปิดอันนี้คือปรับได้แล้ว เราปรับตรงๆต่อตรงๆเลยนะครับนะต่อตรงๆละปุ๊บนะนี่นะครับ นะ นี่นะครับสวิตช์ตัวนี้ต่อตรงๆเอาปิด นะครับต่อตรงๆปุ๊บนะนี่คือขับมอเตอร์ตรงๆเลยนะครับ ปิดไม้ นี่นะฮะแล้วก็ปรับ เนี่ยนะฮะนี่นะครับนี่เวลาออกหน่วยปุ๊บนี่ก่อนที่ออกหน่วยเราก็ต้องสอนเด็กก่อนนะครับสอนเด็กว่าเอ้ยเครื่องพ่นยาเนี่ยมันมีหลักการทำงานแบบนี้นะ เวลาเขาออกปุ๊บจะได้ทำได้ง่ายเลย สรุปแล้วก็คือไอ้วงจรชุดนะชุดควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับนะ ตัวนี้นะครับนะนี่นะครับ นะนี่นะครับมันก็จะมีนะครับมันจะหล่อเรซินไว้เลยนะครับมันกันน้ำกันอะไรไว้เนี่ยนะสรุปแล้วเวลาออกหน่วยปุ๊บนะซื้อนี่ติดไปเลย เพราะตัวนี้ไม่ค่อยเสียอยู่แล้วนะครับที่ตัวนี้มันเสียบ่อยเพราะว่าอะไรครับเนี่ย มันปิดเปิดไปเปิดแล้วมันหล่อเรซินแล้วมันขายแล้วเนี่ยมันขายแล้ว ขายยกแผงเลยเนี่ย แต่จริงๆ volume มันเสียแค่ตัวเดียวแค่นั้นแหละเนี่ยนะครับ volume เสียแค่ตัวเดียวแค่นั้นแหละ เวลาขายมันไม่มีขาย volume เงี้ยนะครับไม่มีขายแล้วก็ต้องทำการแปลง ตอนนี้ เธอก็เรามาต่อชุดนี้ให้ดูนะครับตอนนี้ชุดนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ทำเสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ครูก็เอานี่มาสอนเด็กก็คือแล้ว ใส่ฟิวเจอร์บอร์ดได้เลยสวิตช์อย่างนี้นะครับนะหาไม่ได้สวิตช์อย่างเงี้ยไม่เอาเอาสวิตช์อย่างนี้ดีกว่านะครับตอนนี้นะเรามาดูนะครับนี่เราก็ต่อสายมอเตอร์อันนี้เราก็ใส่นะฮะนะเป็นลูกเต๋าจ้ำนะครับนะเวลาทดลองให้เด็กจ้ำอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ให้ควงขันสะดวกสบายกว่านะครับอันนี้ก็เป็นวงจรนี้นะครับวงจร ควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เราต่อแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับต่อแบตเตอรี่ไปแล้ว เราต่อตรงเลยสินะครับปรับตรงๆเลยปุ๊บนะครับเนี่ยหมุนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนะเครื่อง พ่นยาทำงานแล้วปื๊ดฉีดยาเลยนะครับนะนี่ก็ปรับความเร็วไม่ได้ ปิดปุ๊บนะตอนนี้ เรามาปรับนะครับนี้จะมีสวิตช์อยู่นะครับนี่ก็เปลี่ยนแล้วฮะเปลี่ยน volume ไปแล้ว เปลี่ยน volume ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะต่อเนี่ยเผื่อด้วยเผื่อแล้วเจอใช้งานจริงแล้วอาจจะได้ต่อถูกนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ต่อไปเลยนะฮะ จริงๆตัวนี้มันต้องมีนั่นหน่อยนะครับแต่คือเด็กมันต่อมันพันสายต่อแล้วต้องมีชนวนอะไรหน่อยนะฮะ กันไว้กันช็อตกับตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะสวิตช์ จะดูนะครับนะกดเนี่ยสวิตช์ เธอบิดสวิตช์นะตอนนี้เนี่ยเธอมาดูเดี๋ยวนะแต่เมื่อกี้นี้ข้างในเนี่ยอย่าเพิ่ง ตัวนี้นะครับเนี่ยข้างในจะเป็นลักษณะสวิตช์แบบนี้นะครับกดปุ๊บ ปุ๊บต่อแล้วนะครับเนี่ยต่อแล้วแล้วค่อยๆหมุน นะค่อยๆหมุน เรามาดูนะครับนะค่อยๆหมุนเนี่ยนะครับนะนี่ค่อยๆหมุนนะฮะ ค่อยๆหมุนนะครับแล้วค่อยๆเร่ง ปื๊ด นี่นะครับเร่งปรับไปเลยสุดเลยปุ๊บนี่ก็คือถ้าปรับแรงสุดเลยนะครับนะเครื่องพ่นยาก็ทำงาน นะต้องกดตรงที่ปุ๊บนะกดต่อตรงเลย นี่นะครับนะ กดต่อตรงนะปรับไปครึ่งหนึ่งกด ต่อตรงออกนะครับ แล้วปรับ ไป นี่นะปรับนะครับพอแค่ช้าๆหน่อยแค่นี้นะครับ กดต่อตรงปุ๊บ นี่นะครับนี่ก็คือครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเราก็มาแปลงหาแล้วครับ volume ใส่ นะเราต้องรู้ค่าความทานตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าความทานเท่าไหร่เราสามารถวัดได้นะครับนะความทานเท่าไหร่แล้วก็หาซื้อที่มันใกล้เคียงกันแต่นี้แหละครับ 30K นะฮะไอ้นี่100นี่ นะ 500K เนี่ยมันต่างกันไกลเลยนะครับนะแต่ไม่ให้รู้ว่า เวลาซื้อก็ให้มันใกล้เคียงกันนะ 30K ไม่มีก็อะไรฮะ 50K ได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับใกล้เคียงกันนะครับ 500K อย่างเงี้ยมันสูงไป นี่ก็คือนะฮะสวิตช์ตัวนี้ กดเซฟปุ๊บนะเลยต่อนะครับ ตัวนี้ของเดิมมันนะครับเนี่ย นี่นะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปสอนเด็กได้นะครับ เวลานักศึกษาไป นะออกหน่วยหรืออะไรปุ๊บนะเราก็ฮะเห็นอย่างนี้มาก็แล้วฮะปรับไม่ได้นะครับ หวานเลยนะครับ หวานเลยก็คือละ แทนนี่เลยนะครับ นะครับเอานี้อันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับนะครับขอบคุณครับ